Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถ SUV ที่หลายคนรอคอยกับการเปิดตัวใหม่ล่าสุดอย่าง Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก ที่เตรียมเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย ปีนี้บอกเลยว่ามีทั้งความหรูความใหญ่ และเทคโนโลยีที่จัดเต็มกว่าที่เคยเห็นมา เมื่อมองแค่ภายนอก Highlander รุ่นใหม่นี้ ให้ความรู้สึกที่ทรงพลังมากขึ้นไฟหน้าแบบเลดดีไซน์คมเข้มที่ลากยาว ไปถึงกระจังหน้าสไตล์ใหม่ ที่บอกเลยว่าหรูหราและดุดันมากขึ้นล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ตั้งแต่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วแล้ว แต่รุ่นย่อยเส้นสายตัวถังถูกออกแบบ ให้ดูล้ำสมัย และยังคงเอกลักษณ์ความเป็น SUV ขนาดใหญ่ที่คนไทยหลายครอบครัวชื่นชอบมันเป็น รถที่แค่จอดนิ่ง ๆ ก็ดูมีพลังและความภูมิฐาน เปิดประตูเข้ามาข้างใน Highlander สองพันยี่สิบหก ยกระดับความหรูอย่างแท้จริงห้องโดยสารกว้างขวางรองรับได้ เจ็ด แปด ที่นั่งขึ้นอยู่กับการจัดวางเบาะรุ่นใหม่ ใช้วัสดุเกรดพรีเมียมหนังแท้ พร้อมการตัดเย็บ ที่ประณีตพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่กว่า สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงจาก เจ บี แอล รอบทิศทางทำให้การเดินทางทุกครั้งเพลิดเพลินมากขึ้นอีกสิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือเทคโนโลยี Ambient Lighting รอบห้องโดยสาร ที่เปลี่ยนสีได้ตามใจเพิ่มบรรยากาศหรูหราในตอนกลางคืน เบาะนั่งแถว สอง และแถว สาม ได้รับการออกแบบใหม่ ให้ความสะดวกสบายมากขึ้น โดยเฉพาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กๆ หรือผู้สูงอายุการขึ้นลงก็ทำได้ง่ายขึ้นแอร์แบบ ที ไอ Zone ช่วยกระจายความเย็นได้ทั่วถึงแม้ จะนั่งแถว สาม ก็ยังรู้สึกสบาย ในด้านของเครื่องยนต์ Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบใหม่ ที่ให้กำลังแรงขึ้น และประหยัดน้ำมันกว่าเดิม และยังมีรุ่นไฮบริดที่หลายคนรอคอย ให้กำลังรวมกว่า สองร้อยสี่สิบ สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแต่ยังคงความประหยัดที่เป็นเอกลักษณ์ของ Toyota ระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ ตอบสนองได้อย่างนุ่มนวลและมั่นใจ การขับขี่ในเมืองไทยที่ต้องเจอทั้งถนนที่ขรุขระการจราจรหนาแน่น หรือการเดินทางไกลไปต่างจังหวัด Highlander ทำได้ครบหมดระบบช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่ ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีมาก ทำให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกสบาย และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ก็ยังช่วยให้มั่นใจเมื่อต้องเผชิญเส้นทางที่ลื่นหรือขึ้นเขา ด้านความปลอดภัย Toyota ใส่มาเต็มเหมือนเดิมกับระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดมีทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Dynamic Radar Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทางและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาสิ่งเหล่านี้ทำให้การขับขี่ในเมืองไทยที่ค่อนข้างวุ่นวายกลายเป็นเรื่องที่ง่ายและปลอดภัยมากขึ้น สำหรับราคาที่คาดการณ์ในตลาดประเทศไทย Highlander สองพันยี่สิบหก น่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ สองจุดห้า ล้านบาท ไปจนถึง สามจุดสอง ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือกแน่นอนว่ามันไม่ใช่ราคาที่ถูกแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งขนาดรถความหรูหราเทคโนโลยี และความอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวใหญ่ถือว่าคุ้มค่าไม่น้อยเลยทีเดียว สิ่งที่น่าสนใจคือ Highlander รุ่นใหม่ ถูกวางให้เป็นคู่แข่งตรงๆกับรถอย่าง Honda Pilot Mazda ซี เอ็กซ์ เก้าสิบ หรือแม้กระทั่ง Hyundai Palisade แต่สิ่งที่ทำให้ Toyota ยังครองใจผู้ใช้ชาวไทย ได้เสมอคือความทนทานศูนย์บริการที่หาง่าย และมูลค่าขายต่อที่สูงนี่คือจุดแข็งที่คู่แข่งหลาย เจ้ายังทำไม่ได้ ถ้าใครกำลังมองหารถ SUV ขนาดใหญ่ ที่ตอบโจทย์ครอบครัวมีทั้งความหรูความปลอดภัย และเทคโนโลยีที่ครบ Toyota Highlander สองร้อยสอง